เวลาคุณให้ราคาแล้วลูกค้าเปรียบเทียบกับคุณอ่ะมันไม่ใช่ปัญหามันเป็นอาการผมจะให้คุณดู นี่คือ step ที่ สาม นะ เวลาเราให้ราคาไป มันขาด สอง อย่างเนี่ยเราต้องทำขั้นตอนนี้นะ ผมจะให้คุณดู เวลาคุณให้ราคาก่อนที่ทำสองอย่างเนี่ยมันสายไปแล้วต้องทำอะไรครับ เราต้องโชว์ value ก่อน โชว์ value คืออะไรครับ ลูกค้าต้องเห็นว่าเนี่ยเราได้เยอะมากเลย เขาขออะไรเขาได้เยอะกว่านั้น เห็นภาพไหม แล้วเขาจะไม่คิดว่าราคาคุณแพง เขาจะเห็น value แต่ก่อนที่เรา value อะเราก็ต้องทำหนึ่งอย่างก่อนนะ หลายคนอ่ะไม่ทำตรงนี้ เขามาให้ราคาก่อนเลย อย่า อันนี้มันเป็นขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนที่สอง โชว์ value ขั้นตอนแรกเลยอ่ะ เราเรียกว่า build position แปลว่าอะไรครับ เวลาเราจะเข้าไปในกลุ่มตลาดนะเวลาเราทำการตลาด เราต้องสร้าง position เราใน market เราต้องวางตำแหน่งเราใน market ถ้าคุณขายของถูก คุณก็วางตำแหน่งถูก ถ้าคุณขายของพรีเมียม ผมชำนาญพรีเมียม เราวางตำแหน่งพรีเมียม เวลาลูกค้ามาตรงนี้อะมันจะเป็นเกรดพรีเมียม คุณให้เขาดูเลย value ว่าลูกค้าเกรดพรีเมียมอะคุณให้เขาได้อะไรเขาได้เกินที่เขาคาดหวังไว้ แล้วก็คุณเสนอราคาสิ ลูกค้าจะไม่เห็นว่าแพง ลูกค้าจะบอกว่าเออคุ้ม ถ้าลูกค้าทักมาไม่มี budget หรือว่ากลุ่มอ่ะเนี่ยเขาเป็นลูกค้าที่ดูราคาเป็นหลัก ถ้าคุณเป็นพรีเมียมมันอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มลูกค้าคุณ ผมก็เป็นบางคนทักมาเออว่าไม่ได้คิดแบบนี้ไม่มีปัญหาดูวิดีโอไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็เอาไปฝึกเวลาคุณมียอดทำได้ แล้วอยากจะเป็นพรีเมียมจริง ๆ ก็ทักเข้ามา อันเนี้ยผมให้คุณดูทำไม เพราะว่าเมืองไทยมีโอกาสเยอะมากเสียดายปรับราคาไม่เป็น คุณทำตามนี้นะ คุณจะขายได้ราคามากขึ้น ขอให้คุณโชคดีนะครับ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ